ค่ะมื้อนี้มาตามแม่เขียวน้อยโค้งสุดท้ายด่วนๆเนาะค่ะ เพิ่นฝันดีคักดีแน่แล้วเพิ่นว่าฝันว่าไปเที่ยวเมืองสุรินทร์เมืองช้าง ไปเห็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ แม่ค้าก็ว่าซื้อซอยหนูแหน่ว่าซั่นแม่เขียวน้อยก็เลยว่าบ่เลือกจับมาให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยจับมาให้ จะเป็นตัวใดไปตามความฝันแม่เขียวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
วันนี้มาตามยังเหรอฮะ
อิหยังนะ
ไทย
ไทยลาว มือคือมือตรง
ทั้งไทยทั้งลาวล่ะคัน
ตรงกันเนาะ
แม่นผู้ใดมัก
มื้อนี้ลาวก่อนคนอยากซื้อเอาไทยซื้อลาวก็ได้
เพราะว่า จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ก็เข้าสู่คนไทยของลาวก็ได้ ไทยก็ได้
กับ โอ้ยก็ว่ามื้อคืนนี่เนาะ อั่นพ่อ ไหว้พระไหว้หยังแล้วก็เลยบอกว่า สาธุเด้อคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายเอ้ยว่าซั่น เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเอ้ยลูก คือบ่มีเงินคักแท้ให้คันสิ ให้ได้ก็ให้เห็น สามโตแจ้งๆโลดบ่ต้องมาอั่นเป็นปริศนาดอกเด้อคันฮอดคราวลูกสิได้สิมีโชคก็เลยบ่ต้องให้ อันนั้นอันนี้มาปิดมาบังดอกว่าซั่น ก็เลยฝันเดะบัดนี้ ฝันว่าไปเที่ยวงานช้างสุรินทร์
อืม
ไปกับไอ้ย่านี่ล่ะ บัดนี้อั่น ก็เลยไปนั่งเบิ่งเขาแสดงช้างฟันดาบแหม นั่นล่ะก็เลยมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ผู้หนึ่งย่างมาบอกว่าช่วยหนูแหน่ เลขหนูยังหลายว่าซั้น บัดนี้ ก็เลยว่า อั่นบ่เลือกดอกหยิบมาโลดใบหนึ่งเอ้อหยิบมาโลดชุดหนึ่งเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยหยิบเลขชุดสองใบนั้นมาให้ มันเลขท้ายมันเลย เป็น326ก็เลยปันกันกับไอ้ย่าคนละใบ เอาอ้ายข้อยให้อ้ายใบหนึ่งเด้อเอาคนละใบเราว่าซั้น ห่าเที่ยเรามีโชคนำกันว่าซั้น บัดนี้ก็เลยตื่น ตื่นแล้วบัดนี้เลยว่าแม่นเลขตัวนี้ เลขตัวนี้กูฝันว่าจั่งใดน้อฝันว่าจั่งใดน้อก็เลยคิดแม่นมันคุ้นๆนะว่าคือจั่งเจ้าของฝันได้แท้ฝันเก่าแท้มันเป็นเลขตัวใด
<laughs> ไป
อั่นฝันใดคลิปใดน้อว่าซั้นนั่งคิดเอ้าคิดออกบ่
โอ้ยลืมหัวเตียง
เออนั่นล่ะ
เลขหัวเตียง
ก็เลยมาคิดว่าแม่นมันคือตรงกับ เลขอั่นหัวเตียงแม่ยายดาวแท้เพิ่น
เลขหัวเตียง
เป็นนางเล่งไว้เตอะ ซื้อเล็กง่ายอยู่เนี่ย
เออนั่นล่ะ ก็เลยว่าโอ๊ยคันสิแม่นอีหลีก็ได้แล้วมันคือมันแจ้งแล้วนะคือแจ้งคือขอ
อืมอืม
คุณพ่อคุณแม่เอ้ยคุณบิดรมารดาคุณปู่ย่าตายายก็ ขออธิษฐานไปล่ะ พอหูเมียขึ้นมาเบิ่งนาฬิกามันก็ประมาณตี 4คือเก่าล่ะ ตี 4กว่าๆ แต่ว่ามานั่งคิดแหมมันกับเลขตัวใดน้อนั่งคิดเด้บัดนี้ว่าเจ้าของฝันอันใดน้อมันคุ้นๆว่าเลขตัวนี้มันเป็นหยังคือ
นั่งขึ้นบอกกันเลย
คือเข้ามาแท้ก็เลยตื่นมาก็เลย เล่าความฝันให้ย่าฟัง เที่ยวงานช้างเขาเจ้าจัดงานช้างประเพณีงานช้างก็ได้ว่าแม่น ฟังแต่ว่างานช้างโลด
อืม
ก็ถึงว่าลูกบ่มี บุญหลายก็ ให้ลูกได้ นำ FC
เรื่องดีเลย
ก็ยังดีนะถึงว่า
ไอ้ซี่ถึงจังยังวันนี้แต่
ให้ FC ถูกคักๆเจ้าของก็สิบ่หลายดอกงวดนี้สิอยู่ใน งบประมาณคันบ่ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็สิ ซื้อบ่เกิน 200นั่นล่ะ
ก็
คันบ่ได้ลอตเตอรี่มื้อนี้ว่าซั่นเถาะ
จะมีซี่ต้องหาอยู่ขึ้น ว่ารวยมักตัวได้ไหม ซื้อติดไว้รถเลยไม่เขียวหน่อยหัวเตียงโรงพยาบาลนะนั่น
เรียกว่าเตียงอำเภอ
เออ
นั่นแหล้วจั่งใดมาฝันจั่งซั้นอีกบัดนี้แม่บอกว่าอั่น หยิบมาให้แม่โลดโอ๊ยอั่นหยิบมาให้หนูโลดหนูบ่เลือกดอกซั้น เพราะว่าหนูเคยเลือกแล้วมันก็ บ่เคยได้เลยเลือกลอตเตอรี่หยิบมาโลดชุดหนึ่งว่าซั้นก็เลยหยิบชุดสองใบมาให้เลยมาเบิ่งเลขท้าย
พวกนั้นก็ได้ก็สิวงวง
ขนาดในความฝันยังอั่น ยังแบบเอ้า มันคือเลขตัวใดน้อคิดตั้งโดนเด้ตื่นขึ้นมาก็เลย
เด้
จั่งมาคิดพ้อแม่ใหญ่ดาวบัดนี้
เพราะว่า เลขเป็นตัวเจ้ามันก็ย้อนหลังแล้วเลขคลอดลูกมันออกเลขไทยนำ
นั่นล่ะ
ก็เลยมั่นใจเลยล่ะว่าเออ ซื้อตัวซื้อเพลกระทางก็ต้องติดทำไมเขียวไว้ล่ะงวดนี้เลขหัวเตียง นะ
นั่นแหล้ว
ก็พอดีมันเขียวมาเสียงขอเพิ่นได้ดีเนาะ
มาขอบ่ได้เสี่ยงบ่ได้ขอบ่ได้เสี่ยงเด้ขอว่าโอ้ลูกคือ
อืม มันเจียงมาเด้อ
บ่มีเงินใส่ปีใหม่แท้ให้เห็นแจ้งเห็นแดงโลด คันฮอดยามสิได้ก็เลยถึงบ่ได้หลายก็ให้ FC ได้ก็ยังสิ
เป็นผู้ชายมียิ่งขายลอตเตอรี่
ผู้หญิง
มียิ่งกันบ่
ผู้หญิงมาหยิบให้
อันเจ้าจำได้แต่สามตัวท้าย
แม่นเบิ่งเอาแต่สามตัวท้าย ก็เลยปันให้ย่าใบหนึ่ง
สามี ย่าซื้อเลขตัวใดไว้บ่
มันห วยสองชุด
ย่าไว้ซื้อเลขตัวใดไว้ติเนาะ
บ่ เราบ่ซื้อเลขมา
เราบ่ค่อย
เด้อ
หลายปีคักแล้ว
ซื้อ
อืม เพิ่นฝันหยังบ่บัดน่ะ
แต่ว่า ฝัน เลาฝันว่าเลาไปใส่ด่าง
อืม
ด่างอยู่เทิงหน้าเทิง
เออ
ใส่ด่างแล้วบ่ได้ปลาเด้ ได้แต่ฟืนเต็มเลาเลยไปแกะเอา
ใส่ด่าง
ร้อยมาติดดัง
ใส่ด่างได้ฟื้นแต่แทนที่สิ
เออ
แม่น
ได้ปลา
ลงที่ไรสาระกันเนาะ
เออ
ว่าถามเพิ่นว่าคือว่าแบ่งโชคกันน่ะเด้ว่าถ้าคุณฝันได้หยังน่ะ
นั่นล่ะ
ฝันได้ฟื้น
เด้
เออ
ความหมายน่ะดังก็คือ
ฝันได้ฟื้น
ตาค่ายก็สาม
ไปใส่ดังใส่ปลา
แม่น
ตาค่ายตีสามเด้
ใส่ในไหหน้าเนี่ยแต่ว่า
ฟื้นเนี่ย
จะฟื้นเต็มดังอยู่
แม่นเพราะว่าเด่นสามอีหลีคือรู้
อืม ฮะ
ว่าไข่เป็นสาม
เอ้าไปฝันยังผู้ใดฝันยังมีแต่สามมึงวันนี้ไหม
ติ
ไปมาคักอยู่ได้สามคนนี่คือว่ามีสามครับแต่ว่าที่สามยังทันละ
นั่นแหล้วเราอยากหัวว่าซั่นแม
อืม่
นใส่ไว้เต็มทงเต็มท่า
บอกกับเขาว่าตาคายไหมตาข่ายตัวเต่าเด้ ตัวเต่ามันเป็นสาม
ไปดักปลา
เออ
มันฟื้นบ่เขาต้องไปตีฟื้นตัวเดียวน่ะ
แต่ตะไคร้ได้ฟื้น
ตีแตก ตีแตกขึ้นอาจจะได้ตัวหนึ่ง
แม่นติดเบิดติดเราไปแกะมาได้กองบักใหญ่หนึ่งแหม
ฟื้นก็สิเป็นไม้เนาะฟื้นยาววะน่ะ
พื้นจางๆเป็นปลายไม้ปลายหยังนี่ละ
อืม
ปลายไม้ร้อยมาติดนะปลายไม้ที่เขาตัด
ไปไม่ไปอะไรวะเด้
เอาต้นไปแล้ว
อืม เอ้า36 39เท่านี้ละ
นั่นน่ะ
ตีใช่ยังไงเลย
ก็เลยอยากหัวเลย
น่ะ แม่งไปเราบ่เคยฝันจักเที่ยข้อยฝันแล้วเฒ่าพะนะ
เด้ ที่ว่าเด้อ
เอาฝัน
อืม
น้ำเดฝันแบบนี้แหละ ฝันเนี่ยตั้งเที่ยกับฝันว่าสู่กับผีเล็กน้อยโดดกัด
ก็ เห็นว่าผีมากัดหัวจั่งซั้นน่ะเออ
อืมเอาเนาะตามนี้เฮา
กัดหัวผีนั่นน่ะ
อ่ะนะครับสามีเพิ่นก็ฝันว่าไปใช้ดังติดฟืนเนาะติดป้ายไม้ติดหยังนี่แหล้วว่า นะครับมันรถก็ตีตีในแล้วก็แต่ว่าคิดว่ามีสามล่ะ เฮาก็ง่ายว่าตีง่ายตีเขาโกงเฮารถ
เออ
ตัวได้ติดสามนำมันตัวนั้นล่ะ
ตีเขาอั่นเลขหัวเตียงโลดเนาะเพิ่นมาย้ำให้คักโพดนะ
อ่า เออ ครับ เบิ่งตรงของนั่นมัน
ฟังแต่ว่างานสร้างโลดฟังแต่ว่าไปเที่ยวงานสร้างโลด
อืม
FC อาจสิ
ครับ เออ
มีโชคมีชัยโชคใหญ่
อืมอันละนะครับ ตามนี้เด้อนะครับไม่เขียว เสียงก็ฝันเนาะหรือขอคนนี่แหละนะครับขอแล้วก็เลยได้แบบซื้อลอตเตอรี่อยู่ ยังก็
งานสร้าง
งานสร้างเนาะสุรินทร์เนาะ
เขาเจ้ากำลังแสดงการให้สร้างฟันดาบ
สร้างฟันดาบบ่เห็นสร้างบ่ในฝัน
แม่น เห็นน่ะเนาะก็สร้าง
จักตัวฟันกัน
สองโตเอา
จักสองตัวฟันกัน
งวง ฟันแสดงนั่นแหมกะ
มีดาบพร้อม
มีดาบพร้อมเกี่ยวดาบพร้อม
สร้างฟันดาบก็129
<laughs>
129 126นี่ละนะ ลองมึงเด้อพี่น้องดาบหนึ่งเด้อนะครับ
ดาบสองอัน
เออ แต่ว่ามันออกเป็นตัวรถ326นี่ละ
นั่นแล้ว
เออ
เพราะว่าบอกว่าอั่นบ่เลือกดอกหยิบมาให้โลด
นะ ครับก็ตัดให้เป็น32 26 36เด้อครับในชุดตัวนี้แหละแต่ว่าก็ต้องการจังน้อยหนึงเป็นก็ต้องการจะกลับหัวนะครับเนาะ2เป็น6เป็น9เนาะก็คือ29 39นั่นเนาะ ก็ตามนี้เด้อพี่น้อง FC เนาะเลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับวันนี้หรือซื้อลาวก็ได้บ่แรง หรือสิเอาเลขหมู่บ้านซื้อลาวก็ได้ เลข126เรา
จ้ะแม่นแม่นเลข 126 ซื้อลาวก็ได้เลข
มันเข้ากันกับอันนี้เด้
เอาเพื่อตรงมารวยตีเถอะแล้วมัน
126นั่นแหล้ว
<laughs> เนาะ
เพราะว่า
อืม
ของเอื้อยอิดนั่น เอากูได้162ข่อยได้126เอาบัดนี้มาเฮาผู้ใดมาวัดดวงกันอัน 20 บาทกับ100บาทเลยเอา
อ่ะโชว์ของเมื่อวานนะว่าจะเห็นว่า126ครับพี่น้องลืม ลาวอาจจะซื้อตัวนี้ก็ได้เนาะ
แม่นลาวอะ
เป็นเมื่อวานมันสิ
คือ126ก็ได้ แต่มันก็มีนี่นั่นนี่แล้วแหละ กตีนี่ก็ให้เตียวก็ยังมีอยู่เด้ เอานะครับก็ถือว่าเป็นไทยกันเนี่ยไปทั้งไทยทั้งลาวล่ะชุดนี้เนาะนะครับ
บ่เห็นดอก อยู่ไส
ชุดนี้เนาะ
มัน
นี่ฟันได้126
จ้ะแต่ว่าเลขที่ว่าไปซื้อนี่มันบ่แม่นเลขลอตเตอรี่เนาะเป็นเลข N3 N3 ที่ว่าเขียนเอาอะ
ครับ
มันก็เข้ากันเนาะกับอัน
เห็นสามเกียร์ดาวเนาะนะครับเนี่ย
แม่น
แม่เขียวน้อยหลวงปู่สุริยันให้บอกว่า126อยู่ผู้นึงเพื่อนก็
ยายอิด
ไอ้เหี้ยได้162
แม่น
หลวงปู่บอกให้ไปซื้อ20 บาทให้เหี้ยได้ซื้อ100
แม่น
นะครับวันนี้เฮาก็เลยว่า มาเบิ่งเงินเหรียญในฝันนี่เพิ่นว่าคนนี้15 บาท
จ้ะ
เพิ่นเลยเอาเหรียญบาทให้ไปเหรียญหกเหลี่ยม
เลยว่าข้อยขอแหน่จัก5 บาทอัน ให้มันมาตื่มกันเป็น20ขอนำแม่อิดเพิ่นเลยเอาเหรียญ5ให้แต่ว่าเรามาเบิ่งมันเป็นเหรียญบาท
ในฝัน
แม่นในฝัน
อ๋อในฝันเป็นเหรียญบาทวะ
เหรียญบาทเหลี่ยมเลยว่าเอ้ามันเป็นเหรียญบาท
เออ
ก็เข้ากันเนาะเป็น 26
เด้เอื้อยอิด เหรียญห้าล่ะเอาโลดว่าซั่น
แต่ว่ามาเบิ่งอีหลีแล้วก็เป็นเหรียญหาได้เลย
เอาเหรียญห้าติ
เหรียญห้าเหรียญบาท
มันเป็นเหรียญห้าว่าซั่น
อ่า
แล้วว่าเหรียญบาทดิ
ก็ยังว่าคือเหรียญห้าแต่ก็ยังว่าอยู่ว่า
เหรียญบาท 1 บาทบ่แม่นติแต่ว่า
เป็นเหรียญห้า
ว้า 5 บาท
ข้อยก็ว่า5 บาท5 บาทข้อยยังท้วงอยู่
เออ เอตุ้ยก็ว่า5 บาท
มันคือเนาะ มันหายอีหลีติ
เอาเบิ่งดีๆเหรียญบาท
ห้า
ก็น่ามาเบิ่งใหม่
อ๋อ 5 บาทเออนี่แม่นอีหลี
นั่น
ผู้ใดเขาเจ้าก็ว่า
หาอยู่
เหรียญห้าอยู่เห็น FC คอมเมนต์
5 บาทแหม
อุ๊ยแม่นอีหลีตัวสั่นเออิดว่าเหรียญห้าล่ะเอาไปโลด
แหมก็เหรียญ 5 บาทแหม
เออเหรียญห้า
เหรียญห้าเด้นี่
เออแต่ว่าแม่เขียนน้อยว่ามันเป็นเหรียญบาทเด้ยายอิดบ่แม่นเหรียญ
เนาะ เขียนเอา
เหรียญห้า
ห้าล่ะเอาไปโลดว่าซั่นยายอิด
เออเลขมันก็
ก็เหรียญห้า
พศมันก็2505เด้อนะครับ
2505
เพิ่นอยากซื้อเมื่อใดทั้งไทยลาวล่ะ
เหรียญห้าอีหลีมื้อคืนเมื่อวานลืมเบิ่งว่า5 บาทเนาะ
ก็เหรีย ญห้าตั่วเนาะ 5 บาทซั่นเด้ ยังว่าคือเหรียญห้าเหรียญ
เอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เหลี่ยมคือ
ห้ายังว่าอยู่
FC ว่าอีหลีตัวล่ะบ่แม่นหกเหลี่ยม
เออ เก้าอ่ะ
เก้า
เอานะครับก็เหลี่ยมเนาะ
เก้าเหลี่ยมอืม
เอาสรุปด้วยบัดเนี่ยนะครับสรุปว่า มีเขียวฟันเมื่อคืนเนาะฟันว่าเป็นงานสร้างสุรินทร์นะครับพอดีแม่ค้ามียิ่งเอาลอตเตอรี่มาขายให้ จำได้อีกทายเลยคือ326เพิ่นอธิษฐานขอให้แกล้งให้เป็นแปลนเลยเนาะอย่าบิดอย่าบังให้ลูกหลานที่มีโชคเนาะ
แม่นให้แจ้งให้แดงนำ เจ้าที่เจ้าทางนำคุณพ่อคุณแม่
มันดังขึ้นบ่โดดดังขึ้นเพราะว่าเป็นเลขหัวเตียงของนาดาวที่คลอดลูกเนาะ
จ้ะแม่น
เลขตัวนี้ท่านได้ออกเนาะนะครับส่วนใหญ่เลขเป็นตัวมีเขียวมาออกย้อนหลัง นะครับหมายถึงว่าเลขตัวนี้ท่านได้ออกแต่สิบอกเลขไทยนี่แหละคือว่าเด้เพราะว่าคลอดลูกแตะก็น้องได้ก่อนน้องนั่นไง แม่นบ่
แม่น
นะครับวันนี้ก็ตัดให้32 26 36ชุดกันกับ29 39เด้อนะครับประมาณนี้นะครับแบ่งกับสามีคนละใบนะครับสามีก็ไปฝันว่าใส่ดังติดปลายไม้ติดไม้นี่สิล่ะ
แทนที่สิได้ปลา
นะครับ
ฝันละเด้เฒ่าว่าซั่นฝันว่าจั่งใดฝันว่าไปใส่ด่างอยู่นาเทิง ได้ไม้ได้ฟืนหลายหลายไปก็แกะมากองไว้กองไว้ ว่าซั่น
ก็ตีเอาเองเด้อเนาะนะครับมูลก็คือเรามีสามล่ะ ตาข่ายสามเนาะไม้เป็นหยังไม้เป็นหนึ่งบ่หรือเป็นหกบ่ก็ลองเบิ่งเนาะ
นั่นล่ะไม้ก็อาจสิ
เอาขอให้โชคให้มันนะมีแค่น้อยเฮงๆปังรวยยกช่องสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เด้อนะครับซื้อบ่ซื้อกระซ้างติดไว้คนละ10 บาท9 บาทเด้อนะครับเลข3ตัว2ตัว
จ้ะ
นะครับเพราะว่าฟันดีดีนะครับโชคโชคมันครับ